อ๋อพอดีอีกแล้วอะ
เอาก๊อกมาใส่
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จแล้วดิ
พอดีเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรก็พอดีไปหมด
<laughs> ของไอ้นิงกี้เนี่ยอะไรก็พอดีไปหมด
กูเครียดเหลือเกิน
กลับไหม อ๋ออย่างนั้นดิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนจำ อี พี นี้ได้ไหม อี พี ที่เราทำรถให้นิงกี้ไปขี่ที่อาณาจักรออสอะทุกคนเห็นไหมว่ารถอะมันขึ้นไปได้แค่หน่อยเดียวมันขึ้นไม่ได้พอมันเริ่มชันหน่อยมันก็ดับ เปิดคันเร่ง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 เปิดเยอะๆเปิดเยอะๆ ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไป
ชิบหาย
มาวิธีแก้คือเดี๋ยวเราจะติดถังหน้าเพิ่มอีกใบเว้ยเพราะว่าน้ำมันมันไม่พอใช่ป่ะเวลาหน้าเชิดใช่ป่ะ
หลอกลวงคนดู
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็เลยติดถังกลาง แล้วติดถังหน้าต้องอยู่อย่างนี้ เออ
มึงกล้าขี่ไหมล่ะไอสัตว์ล้มมันไฟลุกไปเลย เราติดตรงนี้พอให้มันเลื่อมหน้ามันนิดนึงเวลามันชันจะได้มีน้ำมันตอนนี้ซื้อก๊อกมาแล้วสองอันทุกคนเดี๋ยวเอาก๊อกมาให้
ก๊อก
ซีนโชค มันขี่รอบที่แล้วมันบ่นว่าซีนแม่งขับยาก
ยอด
เออนี่เราก็ซื้อมาให้ด้วย
รถไม่มีโช้ค
เราซื้อซีนมาให้ด้วยแล้วก็ ก๊อกน้ำมันสองตัวเพื่ออะไรรู้ไหม ปิดถังหลังเปิดถังหน้าปิดถังหน้าเปิดถังหลังอืมมาดูวิธีการทำดีกว่าครับยังไม่ให้เสียเวลาเพราะเย็นมากแล้ว
จะรอดไหมเนี่ยรถกู
รอดสิมึงอ่ะมึงจะหนีไปไหนไอ้น้องทำขนาดนี้แล้วมึงต้องอยู่ให้ได้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะติดท่านี้เลย นี่เราก็จะใส่ก๊อกไปสองตัวตัวนี้เปิดถังหลังตัวนี้เปิดถังหน้าทำไมถึงต้องใช้สองตัวเพราะถ้าเกิดเราใช้ตัวเดียวถังนี้เติมมันนี้เต็มแม่งก็ล้นเข้าไปถังนู้นมาลื้อดิลื้อชุดสี
อย่างนี้เปิดสองก๊อกพร้อมกันไม่ไม่วิ่งได้สามร้อยห้าสิบเลยเหรอ
เฮ้ยแน่นอนดิมันต้องแรงกว่าเดิมดิเพราะรถเรามีสองก๊อก
อุ้ยอย่างนี้ก็แดกเขามันกระจุยกระจายหมดเลยดิมันแรงอ่ะ
โอ้ยไม่เหลือหรอกไม่เหลือหรอกมาตอนนี้มามาช่วยกันลื้อ
ต้องถอดสายถังออกหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องถอดเดี๋ยวเราจะใส่ก๊อกตรงนี้ไง เราจะไม่ใช้อันนี้แล้ว
เอาใส่ใส่กล้องไหนนะ
ใส่ก๊อกนี้เราจะไม่ใช้ตัวเว็บคัมแล้ว
ทำตรงนี้
ใช่
แล้วให้ถอดชุดสีทำไม
ก็ถอดสิ ถอดเพื่อโชว์
โชว์ทำไม
ไม่ได้ อ่ะเว็บคัมนี่เราไม่ใช้แล้วเดี๋ยวเราถอดเว็บคัมออกครับ อะไรที่เราไม่ใช้เราถอดออกครับ
มันส่วนเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว เหมือนมึงเหวออะ
เดี๋ยวครับรถนิงกี้ต้องวิ่งได้ครับเพราะว่ารออยู่ครับทุกคนอย่าเพิ่งรีบเบื่อนะทุกคนเพราะว่าเรายังทำกันอีกนานแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับก่อนที่จะไปดูว่ารถมันเสร็จหรือไม่เสร็จนิงกี้มาหาที่วางก๊อก
ไม่ไอ้ก๊อกไม่มอเตอร์ อ๋อพอดีอีกแล้วอะ
เอาก๊อกมาใส่
อะไรวะเนี่ย
นี่เสร็จแล้วดิ
พอดีเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรก็พอดีไปหมด
<laughs> ของไอ้นิงกี้เนี่ยอะไรก็พอดีไปหมด
กูเครียดเหลือเกิน
น้อง
มึงหัดติดขัดไม่เหมือนชาวบ้านเขาได้บ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพอดีเลยว่ะ
โคตรเฟี้ยว
เออเดี๋ยวสามทางเออเออนั่นแหละให้มันมองเห็นได้เออ
นอนไว้งี้แล้วยึด
เปิดได้
นี่นอนงี้แล้วยึด สั้นไปหน่อยนะ
ยึดก็ได้หรือไม่ยึดก็ได้เพราะเวลาเปิดเราก็ต้องจับก๊อกไว้อยู่ดีอะ
ใช่
กูเกลียดความพอดีของไอ้รถคันนี้มากเลยเหี้ยอะไรก็พอดีไปหมด
<laughs> นั่ง
แม่งรอบที่แล้วยางแตกไอ้เหี้ยก็มีอีกสุดขอบประเทศแล้วนะร้านอะยังมีอีก
มีไหมแปดสิบทับร้อย
เอาแล้ว ตุ้มตุบตบตบตุบตุบ ถ้ามีนี่คือพี่กรีดได้เลยนะ ร้องออกมาเลย
ก็ได้ใส่ได้ครับ ตอนเนี้ยมึงไม่ถอดยูบ็อกไอ้คันนู้นมาหักมีพอดีเลยว่ะ เย้ ยูบ็อกก็มีพอดีเลยว่ะ
ของมีพร้อมเสมอ
ไปเอามาเดี๋ยวหาจุดยืนก่อนแล้วเดี๋ยวเริ่มประกอบแล้วเดี๋ยวจะมาทำโช้คกันต่อเดี๋ยวมาทดสอบด้วยว่าถังหน้าใช้งานได้จริงป่ะ มาทางนี้มองเห็นไหมเราใส่สามทางไปที่ก่อนเข้าคามูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ก๊อกนี้ สำหรับถังหลังอันนี้ถ้าเราจะใช้ถังหน้าเราต้องปิดถังหลังก่อนแล้วเวลาเราจะใช้ถังหลังเราต้องปิดถังหน้า
ไม่ปิดก็ได้แล้วแต่พี่
เหรอนี่นะครับ
หลังมันไม่ขึ้นถังหน้าหรอก
ถังหลังไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าทางหลังมันสูงแล้วเกิดรถหัวทิ่มอ่ะ
ก็ไม่ออกอยู่ดี
ก็ไม่ออกอยู่ดี
ดีมันก็เป็นการเติมน้ำมันถังหน้าไปตัว
เพราะว่า
ฮะ มันเป็นการเติมน้ำมันถังหน้าไงเพราะถังหน้าปิดฝาอยู่ไง
อ๋อเติมมัน อ๋อไอ้เหี้ยสูตรไหนวะเนี่ย
มีวิธีเอาน้ำมันลงถังโดยไม่ต้องดูดสายไหมครับ
ก็เป่าถังเลยครับ
ไหนทำให้ดูหน่อยดูนะครับทุกคนดูนะครับทุกคนดูนะครับทุกคน
ยอด สุดยอด
เฮ้ย
ทำไมต้องเป่าถัง
ก็ดูด
ทำไมต้องดูด
ก็ทำขวดเป็นสุญญากาศ อ้าวได้น้ำมันมาแล้วทุกคนสตาร์ทติดหรือเปล่าหัวเทียนอ่ะกูลืมซื้อหัวเทียนอีกแล้ว
นี่คนลุกปะทองไหมไอ้เหี้ย
พี่ลืมเหรอพี่
แค่พ้นพ้นประตูบ้านลืมทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยของออกไงไม่รู้
พอเราไม่ดูนี่มันก็จะลบไปเลย
ผมบอกให้ใส่ถัง
โอ้
เห็นป่ะ
ถังเอ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อะไรวะ
เหี้ย
อะไรวะ
กูบอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ใช้กลวยอ่ะ
เต็ม
น้ำมันก็ไม่เต็มนี่หว่ามันล้นจังวะ
มันเต็มถังแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่เต็ม
ยัง
มันไปเต็มอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รีบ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 ไปหน่อยรีบไปหน่อย
เออ ไปไปได้
เฮ้ย
นี่ใช้น้ำมันจากไอ้นี่นะจากถังนี้
ใช่เหรอ
นี่ไงปิดก๊อกนี้ไว้แล้ว
เฮ้ยเอาอย่างนี้ถ้าค้างเนินมันต้อง ไม่ดับแล้วเนี่ย
ไม่ดับแล้วดิ
เอาลอง
ไป
อ้าวไม่ดับอ่ะ
มึงมึงจะปล่อยดับนี่เอ้าเดี๋ยวจับไว้ให้เอ้า ดับไหม อ๋ออย่างนั้นดิ
เฮ้ยดีว่ะ
จะใส่ทำไมไปค่ำ
สรุปว่าไม่ดับแต่น้ำมันไหลใช่ปะ
เด้งออก
ไม่มันไหลอยู่แล้วเพราะมันเชิด
ตัว
อืม
แต่น้ำมันน้อยขนาดนี้จะได้สักกี่เนินนะตัว
เฮ้ย
โอ
นี่ก็โอ้โหขี่กันตูดด้านเลยนะจะบอกให้
้ ไม่ใช่ปัญหา
พี่น้องต้องสะพายน้ำมันไปในข้างหลังด้วย
ก็เอาดูดข้างหลังมาเติมข้างหน้าดูข้างหลังมาเติมข้างหน้า
เออใช่
งั้นต้องพกสายยางไปด้วย
ก็มีแค่สายยางกับขวดใส่อยู่บล็อก
อ่ะ ใช้ได้แล้วสรุปแล้วชันเท่าไหร่ก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้
จัดไป
ชันเท่าไหร่ก็ไม่กลัวแล้ว
ใช่
เดี๋ยวขอเปลี่ยนซีลโช้คหน้าอีกหน่อยมันบ่นชิบหายเลยขี่แล้วพี่แล้ว
อ่า
อ่ะถอยลงมา
เจอกันเดี๋ยวเจอกันที่เนินโมโหผัว
เนินโมโหเฮ้ยมีชื่อใหม่แล้วเหรอไม่ไปทีเดียวเขามีชื่อใหม่เลย
มีหลายเนิน
ใช่เหรอเนินโมโหโหโมโหโมโหผัวผัวโมโห
เนินโมโหผัว
วดมาพี่ไพวดมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดูไม่ธรรมดาว่ะ
เฮ้ย ใครอยากดูครับรอติดตามได้เลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนซีลโช้คหน้าหน่อยทุกคนไปดูกันป่ะ
เป็นยังไง
หืมสัตว์เหม็นเน่า
น้ำมันเน่า
เหม็นมากเลย
เฮ้ย
แล้วแกนเป็นอะไรนะเห็นบอกว่าไม่ใช่สีแล้วคือเป็นตามดแล้วใช่ไหม
แม่โอ้โห
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้น้ำมันเน่าอ่ะ
น้ำมันเน่ามากเลย
งานใหญ่เลย
อือหือ
รื้อแล้วเจอเลย
รถอ่ะถ้าไม่รื้อมันก็ไม่พังนะครับน้อง
อืม
ถ้าลือปุ๊บ
ๆพังหมดเลย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหนี่อีโคนนี่
พี่น้อง
ไอ้เฮียรอดไหมเนี่ยรถมึงอะ
เขาทำขนาดนี้แล้วพี่ต้องขี่ให้มันผสมกับที่เขาซ่อมกันมานะ
ขี่มันส่งมาที่กระซ่อมมันนะ
เฮ้ยแต่ว่าพี่น้องหนูดูทรงพี่น้องแล้วแบบ
ขี่ได้
สุดยอดเลยน่าติดตามเลยอะ
ให้ดูที่ skill
มันจับแกนไว้ข้างล่างนี่ว่า
เออ skill พี่โหมี pivot turn มีโอ้โหหลายอย่างเลยอ่ะอ่า
ให้ดูที่ skill เวลาขึ้นไปอ่ะสายน้ำมงสายน้ำมันเตะให้ขาด
อ่า อ้าว
เตะให้มันไม่มีอะไร
จะได้
เข็นกลับเข็นกลับไม่เหนื่อยเออ
จะได้ไม่ต้องขึ้น อ๋อ
โอ้
skill เหลี่ยมมันเยอะมากเลยว่ะพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวไปรอดูตอนเสร็จแล้วครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเน่ามากเลยเดี๋ยวขอเวลาไปทำความสะอาดแล้วประกอบก่อนง่ายๆครับขันน็อตตัวล่างมา เอาออกจากกระบอกงัดซีลออกมาเปลี่ยนซีลเติมมันกลับเข้าไปจบแล้ว
ต้องไปล้างด้วย
ไม่มีอะไรเดี๋ยวขอ อนุญาตไปล้างก่อนนะครับ
Meanwhile, in our universe.
เป็นไง
ยอดไปเลยพี่
ใช้ได้แล้ว
ตอนนี้ขึ้นเนินก็ไม่ดับแล้ว
ขึ้นเนินไม่ดับเพราะอะไรเรามีถัง
เรามีถังสำรอง
A เรามีถังสองแล้วถังไว้ดันเขาก๊อกสองสองก๊อกเอาไว้กันเวลาน้ำมันถังหน้าไหลย้อนไปถังหลัง
เนี่ยแล้วพอ
ซีลโช้คหน้า
มีโช้คหน้าเนี่ยเวลาออกเวลารถจะเสียอาการมันคุมรถง่ายไปหมด
เฮ้ย ว้าวุ่นเลยดิ
มาวุ่นเลยคราวนี้
เนี่ยว้าวุ่นเนี่ยเนี่ย
ไม่เหรอ
เนี่ยเนี่ยว้าวุ่นเนี่ย
มาวุ่นอีกแล้วเนี่ย
ว้าวุ่นเลย
เฮ้ยการขโมย
เนี่ย
เวลาไปเดินริมทะเลอ่ะมันถือ surf มา
surfboard
เออ
คนอื่นคนอื่นถือหมวกอ่า
ไง
ถือบอก
เราถือ surf ไม่เหมือนเราไปเล่น
เป็นไง
surf ไง
เออ
เอาเซิร์ฟมา
เออ
ขอโทษเท่ตาย
เราอยู่โอไฮโออะไร
ที่จริงอ่ะที่คิดไว้นะขึ้นขึ้นโครงเบาะใหม่เอาให้มันเตี้ยประมาณนี้ปั๊บ
ได้เลยไอ้หนุ่มอาริโซนา
อืม แล้วแต่เราเอาบอกคืนผมไม่ดิเขาจะขี่รถ
ทำไปทำเอาเอาชอบแบบเบาะไหน
อ๋อมีสองเบาะ
โอ้ยไอ้หนุ่มอาริโซนา
อ่ะคุณชอบเบาะแบบไหน
นี่มีสองมีสองสีให้เลือก
เอาสีเหลืองสวยสีเหลือง
อ่ะสีเหลืองสวย
อ๋อสีเหลืองไอ้สีเหลืองก็เตี้ยแล้วไงน้อง
คุณสนใจต่อพนักพิงไหม
อ๋อ
เฮ้ยมาโซโซกุอีกแล้วเหรอ
หมดโอ้ แจ๋วจริง
เอาละ
โอ้เฮ้ยอย่างนี้สวยกว่าว่ะ
เฮ้ยอันนี้สวยกว่าเออ
อันนี้ดีกว่าว่ะ
อันนี้สวยกว่า
แล้วเดี๋ยวเอายางรัด
อืมยางรัดยางรัดหน้า
เอายางรัดยางมอไซค์
โอ้โหเอายางรัดคิดถึงสมัยปวชเลย
รัดหลัง อืม
เออ
ไอ้เหี้ยล็อกตูดก็มีกูจะเอายางรัดหนังสือไปเรียนทำไม
นี่ยางรัดมอไซค์
อืม
เฮ้ยผม
ทำไง เฮ้ย รถมันแรงไหม
แรง
ขี่ดีไหมรถ
ดีดีครับ
ช่วงหน้ามันเบา
ดีครับ
แล้วเมื่อกี้มันสำลักอะไรอีกอะ
อ่าเป็นเรื่องธรรมดาของรถลูกโตฮะ
มันสำลักว่าปากแต่ปะ เพราะตอนไล่เราไม่ไล่ตอนเราไม่ไล่ใส่ปากแต่นะ
ใช่แล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เหรอเดี๋ยวเราก็จูนใหม่ไม่เป็นไรโอเค ไปจบไปแล้ว อี พี นี้คงจะซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วคงไม่มีอะไรที่ให้มันแก้ตัวอีกแล้วนะ
เดี๋ยวพี่
เพราะว่า
cable tie พี่ทำชั่วคราวพี่จะให้ผมใช้ชั่วโคตรจริงเหรอ
แน่นอนพอเวลามันขาดก็ผูกใหม่ขาดก็ผูกใหม่เพราะเราไปเรามี cable tie มาเยอะ
ไปหา belt กระเป๋ามาติดได้วะ
เออฝากไว้นะครับสำหรับลิงกี้สไตล์จะต้องขึ้นเขาหน้าอาณาจักรออสให้ได้เดี๋ยวไปดูว่าจะสนุกสนานขนาดไหนรอบที่แล้วมันไม่จบ
พูด พูดอยู่คนเดียวพูดไม่เห็นใจกูเลย
นี่ครับลงน้ำยาด้วยน้ำยาแคซี่คา
เฮ้ย
ไม่
ขัดเบาะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เอาขวดมาเฉยข้างในเป็นน้ำมันหมูครับ
อ๋อ
เอาเหรอเดี๋ยวนี้มึงขายงี้เหรอ
ว่าแล้วใช้ทั้งเงาเลย
กวนตีนขมับแม่ง
โอเคไปถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวไปดูว่า
เอ้
อี พีหน้าไปทำอะไรกันต่อครับสำหรับคันนี้ส่งมอบให้นิงกี้
ย นี่คือไนท์ผีสิง
เอาไปลุยต่อมีถัง A แล้วถัง A ถัง B พร้อมมึงไม่มีข้ออ้างแล้วยิ้ม
ใช่
อาทิตย์หน้าเลยเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ไปครับวันนี้ไปกันครับสวัสดีครับ
บายบายครับ